พอผมนึกได้ได้ยินคำว่าถ้าไม่อยากได้มันไม่ทุกข์เลยนะผมตัดทิ้งเลยพวกมรดก10 ล้านที่จะต้องแบ่งกันผมไม่สนเลย โล่งเลยอ่ะไม่มีทุกข์อะไรในใจเลยอ่ะ
ไอ้แค่นิสัยเลิกบ่นได้เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วที่ตัวเองทำได้ ทานอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์ มันอร่อยเนาะ แล้วมันเบาสบายร่างกาย โครงการนี้ช่วยให้เราพ้นทุกข์ก็ จัดเรื่อยๆนะคะ
พอเห็นยุงเห็นมดนี่หมั่นไส้ ตบมาเลยค่ะยุง แต่พอตอนระยะหลังที่มาเข้าค่ายก็รู้สึกว่าใจเย็นขึ้นนะคะ ก็ยุงกัดก็ ไล่เขาไปอะไรประมาณนี้ค่ะ บางครั้งก็เผลอก็ตบบ้าง
ได้เห็นนะคะถึงความพร้อมเพรียง ความสามัคคี ร่วมใจการทำงานของพี่น้องจิตอาสาทุกท่าน ในปัจจัยนี้จะทำให้องค์ความรู้ของท่านอาจารย์เนี่ยค่ะแพร่ไปได้ทั่วประเทศไทยและ ทั่วโลกเลยค่ะ ข้อคิดเห็นก็อยากจะให้มีการจัดค่ายเช่นนี้ต่อเนื่องไปอะค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงทำให้ใจเราสุขขึ้นดีขึ้นปลื้มปิติ นะครับที่ติดอยู่ในหัวสมองมันโล่งไปเลยจริงๆก็คือได้ธรรมะของอาจารย์หมอเขียวนะครับที่ทำให้เราใจเป็นทุกข์นั้นมันก็คือความอยากนะครับ เราก็ตัดตรงที่อยากสำหรับโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะครับแล้วก็คงจะลงอบรมเรื่อยๆนะครับประทับใจจริงๆครับ
แต่ทีนี้พอได้เข้ามาแล้วรู้สึกว่ามัน เหมือนเราได้ชีวิตใหม่อะค่ะ คือมันโล่งเลยว่าเราเข้ามาในหมู่มิตรดี เข้ามาในกัลยาณมิตร ซึ่งมีพลังนะคะ ถ้าเกิดมีค่ายก็คือ จะเข้าค่ายตลอดไปอะค่ะ
พอช่วงโควิดไม่ได้เข้าค่ายมันก็ถดถอยไปไม่ได้ทำตามอาจารย์บ้างไม่ได้ฟังอาจารย์บ้างพอมีค่ายแบบนี้ดีมากเลยค่ะได้เข้าค่ายแล้วก็สมใจก็ดีใจว่าสมใจได้เข้าใกล้หมู่กลุ่มหมู่มิตรดีดีใจอะค่ะมีค่ายอย่างนี้ดีค่ะสมใจจะพยายามเข้าบ่อยๆแล้วก็รู้สึกดีใจได้เข้าใกล้หมู่กลุ่ม
แต่ถ้าอย่างอาจารย์หมอเขียวนี้ ผมว่าผมกราบได้สนิทใจทันทีครับผมยินดีมากที่ได้มาร่วมในการอบรมครั้งนี้ครับ และก็ขอให้การอบรม อย่างนี้ให้มีตลอดไปครับเพราะว่ามันก็มีหลายคนที่เขาไม่สามารถจะไปปฏิบัติ ที่นั่นได้
ดีค่ะ ก็ได้รู้จักลดกิเลส ตอนนี้ก็ตั้งศีล ทานข้าว2มื้อนะคะลดมื้อเย็นลง ก็พยายามที่จะไม่กินของจุกจิกนะของจุกจิกที่เคยกินแต่ก่อนนี่กินทั้งวันค่ะไม่มีเวลาเลยนะคะกินได้ทั้งวันค่ะ <laughs> แต่พอเรามาศึกษาเรารู้จักกิน ให้เป็นเวลานะคะแล้วแพทย์วิถีธรรมนำหัวใจให้สุขแท้ คือหน่วยเผยแพร่ธรรมะแท้ในสยาม
10 วันที่อยู่ในค่าย คุ้มค่าทุกนาที ขอบคุณพลังแห่งความดี ที่ทำให้มีโอกาสได้พบอาจารย์ และจิตอาสาทุกท่านนะคะ รู้สึกตรงนี้มากค่ะ อยากจะบอกว่า ที่มืดก็แจ่มแจ้ง ดุจแสงสุรีฉาย โง่งม ก็ค่อยคลาย กำมะเลสว่างพัน อยากบอกอาจารย์ว่า บัวใต้น้ำ ได้ยินเสียงของอาจารย์ค่ะ สาธุค่ะ
ยิ่งรู้สึกทึ่งมากเลยค่ะ <laughs> ว่าอาจารย์มีวิธีสอนยังไงให้ หลายๆคนที่อยู่ร่วมกันนะแต่มีจิตใจที่ดีเหลือเกิน เป็นคนดี <laughs> รู้สึกอนุโมทนาแล้วก็รู้สึกชื่นใจ เราก็นึกว่าเราก็ดีแล้วนะ แต่พอมาฟังแพทย์วิถีธรรมเนี่ยค่ะ เรารู้สึกว่าเรายังอีกไกลอ่ะ <laughs> กราบขอบพระคุณแล้วก็อนุโมทนาจริงๆอะค่ะ รู้สึกว่าอยู่ในคำว่าหมู่มิตรดีอะมันดีจริงๆอะ
ก็จนถึงตอนนี้อยากให้มีค่ายนี้ค่ะ เปิดไปเรื่อยๆนะคะ จะพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ค่อยๆลดละเนื้อสัตว์นะคะ เพราะนี่ก็จะเข้าเทศกาลกินเจแล้ว ก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ตามวิถีที่เราเรียนตามแพทย์วิถีธรรมนะคะ
เป็นรางวัลชีวิตเลยค่ะ ในวัยขณะนี้นะคะ คือเหมือนกับมีความเป็นญาติกันมา ตั้งแต่ครั้งไหนก็ไม่ทราบนะคะ เท่ากับว่าเราเนี่ยได้พบทางที่แท้จริงแล้ว ที่จะพาเราพ้นทุกข์ได้อะค่ะ น่าจะมีต่อไป แล้วก็คิดว่าตัวเองก็จะเข้าค่ายต่อไปอะค่ะ เพราะว่าได้รับผลดีกับสุขภาพ ที่จะ ดูแลตัวเอง แล้วก็นำไปช่วยผู้อื่นได้ด้วยอะค่ะ
ก็เลยสนใจก็เลยสมัครเข้ามาค่ะแล้วก็เป็นความโชคดีค่ะได้เข้ามาเรียนออนไลน์ด้วยเพราะปกติจากค่ายของหมอเขียวเนี่ย บางทีก็ไม่สะดวกที่จะไปเพราะตัวเองก็มีครอบครัวอยู่กับลูกๆกิจกรรมครั้งนี้ขอให้มีต่อไปเรื่อยๆนะคะชอบมากชอบฟังธรรมของหมอเขียวมากเลยค่ะ
รู้สึกว่าเส้นเอ็นมันได้ขยายขึ้น เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น ตัวก็จะเบาขึ้นนะคะ ขณะที่อยากจะได้ ก็ทุกข์แล้ว ใจที่แบบ สตริงกวัดแกว่ง อยากจะได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาเดินเข้าห้างเนี่ย เราก็จะซื้อแต่พืชผักผลไม้ แล้วก็สิ่งจำเป็นจริงๆ ที่เราจะต้องใช้
แต่เวลามาเข้าห้องนี้ทีไรมันรู้สึกว่ามัน มันร้อนเนาะมันมีพลังเนาะ พ <laughs> ลังจากหมู่กลุ่มพลังจากอาจารย์มันแปลกๆมันเย็นลงเนาะพอฟังมาเข้ามาทุกห้าครั้งแล้วมั้งเนาะรู้สึกว่ามันเย็นลงใจมันเย็นลงแปลกเนาะมันดีขึ้นไงรู้สึกว่าไม่ค่อยยุ่งไงไม่ค่อยจะไปยุ่งกับสามีเขาจะอะไรแต่ก็ให้มีค่ายต่อแบบนี้ตลอดไปล่ะค่ะเพราะว่าเผื่อบางคนจะมีดวงตาน้อยๆเห็นฝุ่นเนาะเผื่อเขาจะได้ พ้นทุกข์เหมือนเราเนาะก็
คุ้มเกินคุ้มค่ะจากการเข้าค่ายออนไลน์ครั้งนี้ เบิกบานขึ้นค่ะเข้าใจขึ้นว่า ลดความกลัวได้ว่าไม่ต้องรีบให้มันหายก็ได้หรือมันจะหายก็ได้ <laughs> โรคที่เป็นอยู่ ขอขอบคุณโครงการอบรมค่ายมากๆค่ะที่มีค่ายดีๆและก็อยากให้มีค่ายดีๆอย่างนี้เรื่อยไปนะคะ
แล้ววันนั้นก็รู้สึกว่าฉันต้องสมัครค่ายนี้ทั้งที่ว่าไม่รู้เลยว่าค่ายเนี้ยคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนได้พลังบุญจากอาจารย์ด้วยแล้วก็จิตอาสาที่แล้วก็หมู่มิตรดีทั้งหลายอะค่ะที่เหมือนว่าดึงเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะพอเข้าค่ายได้แป๊บหนึ่ง 2-3 วันนะคะข่าวดีก็เข้ามาเงี้ยของที่หายไปก็หายเจอเราก็เลยรู้สึกดีแล้วก็
อิ่มใจนะคะ อิ่มใจ ปลื้มใจ แล้วก็รู้สึกว่ามันในตั้งแต่ชีวิตเกิดมานะคะ ไม่เคยเจอโรงเรียนอะไรที่เรียนแล้ว มันมีแต่ความสุข มันมีแต่ความสบายใจ แล้วก็เบาใจเป็นข้างหน้า ได้เข้าตลอดเวลาแม้จะทำงานก็เลยแบ่งเวลาเข้ามาฟังนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากก็ขออนุโมทนา
คิดว่าค่ายนี้เป็นค่ายที่ดีค่ะ ต้องขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านค่ะ และขอบพระคุณ อาจารย์หมอเขียวค่ะ ที่อุตส่าห์ให้ทำแล้วทำให้มีปัญญาที่สว่างไสวขึ้นนะคะ คงฝากไว้เท่านี้ค่ะ
จะพยายามหัดลดอาหารให้เหลือวันละหนึ่งครั้งค่ะเพื่อลดกิเลสตัวเองเอาไป ให้กับคนที่สนใจเพราะว่าทางจังหวัดมหาสารคามค่ะเรามีการจัดค่าย อาทิตย์เกือบทุกสัปดาห์ค่ะเพื่อให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเรานะคะ
ค่ายเนี้ยเป็นค่ายที่ทำให้หนูได้เห็นกิเลสตัวที่มันน่าเกลียดมากสำหรับหนูแล้วก็แกเดี๋ยวก่อนนะให้ฉันไปปิดร้านก่อนเพราะเราเป็นแม่ค้ายังไม่ปิดร้านก็เดี๋ยวแกอยู่ก่อนนะฉันไปปิดร้านก่อนเดี๋ยวเราเจอกันขึ้นไปหาที่สงบสงบคุยกับเขาเป็นอะไรเป็นอะไรเนี่ย ก็คุยกับเขาเขาก็บอกว่าการทำอะไรที่ทำท่ามกลางหมู่มิตรดีมันก็จะดีกว่าหนูก็เลยคิดว่าหนูน่าจะสารภาพผิดกับเพื่อนตอนนี้ละค่ะ <laughs> ยังไงฉันก็ขอโทษนะแกฉันเคยคิดไม่ดีกับแกไว้ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็มี
ธรรมะบางข้อ ที่ อาจารย์หมอเขียวทำให้เห็นแบบ ภาพชัดขึ้นว่ามันเป็นยังไงอะไรแบบนี้วันนี้เราทานอาหารเราจะรู้สึก ฉันเขี่ยไปได้ไหม ฉันขอกิน ผักนะได้สองเด้ง คือได้พัฒนาจิตใจแล้วก็ได้ทำ บำเพ็ญประโยชน์ให้กับ แม่
ก็คิดว่า ศาสตร์เนี้ยมีประโยชน์มากและเป็นความรู้ที่แท้จริงที่สุดค่ะก็คือการที่จะได้ ให้คนได้รักษาจิตวิญญาณนะคะก็ดีใจมากที่ได้มีโอกาสมา เข้าคอร์สนี้แล้วก็จะติดตามไปเรื่อยๆค่ะเท่าที่เวลาจะอำนวยนะคะขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่ให้ความรู้และให้โอกาสนะคะก็จะขอติดตามไปเท่าที่จะตามได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เจริญธรรม สำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ครับผมเป็นแล้วนะสิ่งที่ผมได้จากหลักสูตรนี้ก็คือว่าการพึ่งตนเอง10 วันเนี่ยถือว่า ฟังธรรมะมากที่สุดเลยในชีวิตผมรู้สึกว่าผมสงบขึ้นนะครับหลายสิ่งหลายอย่างผมก็ มองให้มันมีความสุข ปล่อยมันไปให้ได้เพราะว่าจะเห็นว่าแต่ละท่านเนี่ย คือ เหมือนซูเปอร์แมนนะ อาจารย์เขียวเนี่ย บรรยายเช้าจดเย็นกลางคืนมีกิจกรรมเช้ามืดตื่นทุกคนเสียสละ นะแทบจะไม่คิดถึงเรื่องส่วนตัวเลย นะแล้วก็มีพลัง ผมใช้คำว่าพลังกายพลังใจที่แข็งแรงมากเพราะฉะนั้นผมที่คิดว่าสิ่งเนี้ยที่มันได้จากหลักสูตรนี้ก็ถือว่า เป็นหลักโครงการที่ดีนะครับก็ขอให้มีต่อไปนะครับขอบคุณครับ